ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดได้มาเนี่ย
พ่อใหญ่นะมาอีกแล้วครับ เห็นอีกแล้วบ่พ่อ
เห็นแล้ว นี่
อืม นี่ครับเปิดขึ้น
โอ้ <laughs> มีดขวดออกละ
เปิดขึ้นก็มาเก็บเห็ดกันเลยครับปาดมาจักดอกนี่หมู่นี่พ่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดกับลูกหน่อยมัน
โอ้สิบเอ็ดว่าซั่น ครับมา ดีครับ แต่เห็ดตะไคร้บ่พ่อมา
แมน
ดี ดอกนี้ใหญ่กว่าหมู่
แมน
เป็นตาย่างหาอยู่ตัวนี่
ห้อยหามันมานอีกไปหาอยู่แล้ว หามันมานอีก บนแน่เด้ เด็กลูกหน่อยมัน
เฮ็ดหยังซะอันนี้
นี่อันนี้เฮ็ดจังไรบ่บ่จัก
สลายบ่
นั่นมีหลายอยู่บ่จัก
หลายอยู่ครับ เฮ็ดหยังซะพ่ออันนี้ เฮ็ดเผิ้งบ่รึเฮ็ดหยัง
ห่วยบ่แม่นเฮ็ดเผิงดอกเฮ็ดหยังดอกเพิ่นว่าซั่น
บ่แม่นครับบ่แม่นเฮ็ดแนวกิน
บ่
ไป มาอีกแล้วเด้อครับ
หาอีกหาอีกหาอีกบาทหามันมัน
หาหมานตื่มกัน จักดอกพ่อ
ดอกหนึ่ง
โอ้สีขาวครับ
อีกแล้วหมองละดอกอีกแล้ว
อยู่ไสหม้องละหลายๆอยู่ไส
จังหวะว่าท่านพ่ออยู่ โอ้ยแต่ว่ากระดอกงามอยู่ดอกล่ะ
งามอยู่ครับ พู้นบ่ไปอยู่สวนทางพู้นอู้นี่เห็ดตะไคร้พ่อ
ใช่
เทิงโพนพู้น
พูดได้อีก
หั้นเด้ พู้นขาวๆพู้นเลี้ยวไปพู้น
โอ้มันบ่โอ้ยใกล้โพดเว้ย นี่แนวหาไปใกล้มันบ่เห็นแหละ
นี่
โอ้ ไข่ตัวนี้ก็ได้ไข่ก็เอาไข่ตัว พ่อโงกก็เอาโงกพ่อไข่ก็เอาไข่
หาอีกครับ
ย่างไปบนคลองนั่นเบิ่งดีก่อน
จักดอกพออันนี้
สองไข่ มันเป็นดอกเป็นไข่อยู่
เป็นไข่บ่
เป็นไข่
อู้งามเลยตัวละ
อืมแต่ว่าไข่กันนี่ดิ
นี่ครับ
มีสองไข่ เห็ดละโงกขาวอันนี้ น่ะ เป็นไข่
พอดีงามตัวละ
นี่งามไข่กันเด็ก หักมันมันก็บ่หลายวะ หาไปอีก
บ่แม่นอยู่แก่พี่บ่
จังหวัดหาไปก่อน
มีบ่ครับ
น่าจะมีมือหลาย ละโงก เหลือง
อยู่แปลนอยู่ดอกนี้
แปลนอยู่ หักคือจัง ห่างแถบูจังพออีก
หมู่อยู่พี่ครับ
โอ้นี่ดิ <laughs> หลีน้ำปลาเพีย หมุนปลาอยู่
ได้เพิ่มอีกครับ สองตาป่ะนี่
นี่
นี่ครับงามอยู่
<laughs> คันพ่อก็งามอยู่ละ
เป็นแปลนครับมาปลาแปลนมานี่ หาเบิ่งดูเป็นแปลน ข้างๆกันครับ
ก็ยังไข่อยู่ดิ <laughs> มีหนึ่งมีสองอยู่
พี่ข้างพี่
โอ้ทั้งพี่อีก ดอกบ้านมันนี่เลย นี่ก็จุ่ม ปลาหกเนาะ หกหลีอยู่ปลาหกหก
พี่อันนี้
โอ้
ใหญ่กว่าหมู่
ย้ายมาทางนี้ โอ้ เฮ้ยหลีอยู่ดิ <laughs> เออ
รุ่นนี้แหม
อืมจะได้รุ่นนี้คักอยู่เลย
<laughs>
คักอยู่เลย
อันนี้หน่อยๆนะ
อืม มีลูกหน่อยอีก
ดีครับมาหาอีกครับ
หาอีกหาหมานอีก
ยางมาโดนเติบเป็นเห็ดตะไคร้ครับ
<laughs> นี่สองดอก
ตืมกันนี่เด้มันงามเลยในกระตากะ
แมน เอามาใส่ตาแล้วงามอยู่ดอก
หาอีกครับ
ออกเป็นแป้นบาทนี่
เป็นแปลนก็ได้บานอยู่
ในบ้าน <laughs> นี่สองอัน
สองบาน
ไปหาอีก
อยู่ใส่เนาะเป็นจุ่ม
มองละดอก มองละดอกสองดอก
เป็นจุ่มคือตอนเปิดคลิปเลยไหมอยู่ใส่
จ้ามันก็จะพออยู่
ปิดท้ายด้วยจะไข่สี่ไข่
ปิด <laughs> สี่
สิขึ้นเมื่อเที่ยงแล้วครับ ถ้าออกจากไข่ก็งามเลยนี่
เนื้องามแล้วขัดสองร้อนขึ้นมาพร้อมๆกันเนี่ยนี่
สรุปผลงาน เดี๋ยวส่วนไปเบิ่ง
นี่
ในตายายพ่นบัดนี้ ยินว่าได้สี่หาดอกว่าซั่น มาเบิ่งน้ำยายพ่นครับใส่ของอีแม่
แม่เพิ่นไปหาเก็บเห็ดระโงกได้มื้อนี้ นี่ดอก
โอ้บานเลย
ดอกแม่หานว่าก็เกิดนี่ ดอกแม่หานมัน เด
ได้อยู่เนาะเห็ดตะไคร้เห็ดอิหยังเห็ด
้ อืมนั่นเด้
หาดก็ได้อยู่ครับ
อืม
ได้แตะมูแรกกันละส่งหลายแหน่จักหน่อยครับแต่สะออนอยู่
อืม ได้ดอกบานมันเห็นง่ายๆว่ะดอกบาน
แต่สีเหลืองอย่างเดียว ก็เห็นง่ายเนาะดอกบาน เห็ดตะไคร้ก็มี เดี๋ยวสิไปก้นกิโลจะข้าวครับนี่พ้นว่าสิไปขุดกอยว่าซั่น
อืม
เห็ดกอย
อืมเฮ็ดก้อยไว้ถ้าบุญใส่บุญห่อข้าว
ไป แม่นอยู่ เห็ดละโงกครับบ่หลายครับสิออกพร้อมกัน้นี่ละเห็ดละโงกกะ
เด นั่นเด้ อืม มันก็ได้นี่ล่ะ
ไป เดี๋ยวยังพ้นไปขุดกอยซะก่อนครับจังถาไปฟานกอยพุ่นละ
อืม
เดี๋ยวสิไปก้นกิโลก่อนเพื่อได้จะขวหนึ่ง
อืม
พาพี่น้องมาก้นกิโลครับ เห็นแล้วตัวแรกเข้าครับ เป็นปีกไปเนาะโอ้เป็นแล้ว เอานี่ดี มาแล้วเป็นปีกแล้วครับ กิโลตัวแรก ไปแล้วครับมา มาให้กำลังใจกันอีกคือเก่าครับพาพี่น้องมากนกิโลกันนี่ ถึงแล้วครับถึงแล้ว ตัวที่สองครับ ข้างๆกันนี่แหละ นี่ครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ว่าเพิ่นอยู่ตื้นครับ อ้วนเติบอยู่เด้อนี่เด้ ถึงแล้วครับ ใส่ได้เลย อ้าวนี่ดีครับ ตื้นๆนะครับ <laughs> ตัวผู้มันใหญ่แหน่จักหน่อยครับนี่ พอได้อยู่ ฮอดแล้วครับ โอ้ใหญ่อยู่นี่ กิโลผูครับ นี่ละนี่แหละตะรุ่นนี่ละ เด้เห็นอีกแล้วฮอดโพงแล้วเด้นี่ โอ้เกือบซับ <laughs> นี่เอา อิหยังโอ้ บงโก เด้ถึงอู้ใหญ่อยู่ แม่นบ่ล่ะคือหัวแดงๆ <laughs> กิโลอยู่ครับโป่งดงมาเลย เด้ มีอีกบ่ เอาดีเด้ สองบ่มองนี่ แต่อู้สองอยู่ครับ สองอยู่สองอยู่ บางยาตัวผู้บัดนี้ตัวแม่ครับ นี่ ขัวน้อยแล้ว โอ้ยซื้อง่ายป่ะตัวนี้ อัปเดตครับ หลายเติบแล้วเด้อ รุ่นครับว่าสิตัวใหญ่บ่ เห็นแล้วบ่
ได้แล้วครับ
ดี โอ้ใหญ่เติบครับ โอ้ เนี่ย โอ้บักใหญ่เลย <laughs> หาอีกครับ เป็นกำลังใจให้เด้อครับคันมักก็ฝากกดไลค์ให้แหน่กดแชร์นำกดติดตามให้พร้อมเด้อครับ หาอีกหาอีก นี่ครับ ได้อีกแล้วครับ ตัวแม่ครับอันนี้ พอดีใส่เสื้อกั๊กเลย <laughs> ถึงแล้วครับ ดี ไงอยู่ พอสามสิบสี่สิบแล้ววะนี่ดิ เด็กหัวใหญ่แล้วครับ โอ้ อึ่งอ่างหน่อยโอ้ <laughs> นี่แหละครับยืนหนีบางยานี่อ่ะ ขอโทษที่รบกวนครับ เอาไว้นี่ก่อน อยู่นี่เด้อ มาคนกิโลมานี่ครับ เอาขึ้นไปทางอื่นแล้วไป ดีถึงเลย โอ้ ใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยว ใส่ เดี๋ยว ฝนตกบ่วะ <laughs> เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว อู้ใหญ่อยู่ครับ นั่นดี ฝนตกห้ามจอยบัดนี้ <laughs> ไป เดี๋ยวสิ เบิ่งสถานการณ์ซะก่อนครับถ้าฝนแห้งก็สิ อวยเมื่อเลยครับบัดนี้ <laughs> บางอย่างแดดร้อนอยู่เนาะบัดนี้ก็ฝนตกไป เมื่อใส่กิโล เตรียมเฮ็ดให้กินส่วนตัวครับ ถ้าฝนแห้งนี่ครับ เบิ่งสถานการณ์ซะก่อนเนาะให้ได้ฟังเสียงบ่ ยินเสียงบ่ครับ หลายเติบอยู่ครับ สรุปผลงานมื้อนี้เดี๋ยวสิ อวยเมื่อซะก่อนล่ะครับย้านฝนตกค่ำครับ ไปจั่งใดกะ สิไปเฮ็ด เมนูหยังดีน้อเอาไปคั่วตำแจ่วเฮ็ดเป็นน้ำพริกจิหล่อบ่เนาะครับ ลองเบิ่งครับไปจั่งใดก็จั่งไปท่าพ้อกันตอนเฮ็ดแนวกินครับบัดนี้ นี่ตอนหาได้หลายเติบแล้ว โซกิหล่ออยู่หลายเทื่อหนึ่งไปครับ กลับมาบ้านแล้วครับ ใส่ปีกออก ดี อย่าแช่น้ำไว้คราวนึงครับ จั่งใส่เนาะ ใส่ปีกออกแล้วก็สิไปคั่วเลยครับบัดนี้ เอาเต้นออกจ้อย <laughs> กิโลที่ไปก่นมื้อวานนี่ครับ ฝนไล่ก่อนมื้อวานนี่เลยได้ส่ำนี้ล่ะ สิเอามาคั่วครับ คั่วพอดี กินข้าวเที่ยง พอดีเลย พอดีเฮ็ดแนวกินนะครับ ยายฝนได้ก้อยมาฝาน
จ้า สวัสดีจ้า พาพี่น้องมาฝานก้อยเด้อมื้อนี้
ฮอดยามเฮ็ดก้อยแล้วครับเฮ็ด
เฮ็ดฮอดฮอดยามเฮ็ดก้อยแล้วนี่
เฮ็ดก้อยใส่บุญข้าวประดับดินบ่คือข้าวสาก
มันก็ประดับดิน
ประดับดินก่อนเนาะ อืม กระสอบกอยเด้ครับนี่ สาม สามสอบ นี่
ก้อยสามศอก
ให้ยายป่นฝานเดี๋ยวสิไป อั่น เดี๋ยวไป อั่น คั่วจิหล่อก่อน
เฮ็ดจั่งซี้มันจั่งบ่กินมือ
อืม พอดีแซ่บ
จิหล่อซาวโตหนึ่งบ่แม่นสิกินหมดคาหม้อ <laughs>
ซิมซื่อ สุกแล้ว บัดนี้ต้มเห็ดตาโล่ก่อนบัดนี้ ต้มเห็ดตาโล่ก้อยครับ เกิดเป็นกองเป็นกองเลยแหล้วเห็ดตาโล่ ดีครับ ต้มเห็ดตาโล่อยู่ ต้มก้อยครับ ต้มจักหน่อยหน่อยซะก่อน
ต้มอย่าให้มันสุกเลยเด้อ
<laughs>
ก็บ่สุกตัวมัน
นี่ให้สุกไปฮอดทางในพู้นแหล้วเนาะ
สุกก็สุกกันเนาะ
อืม นี่ครับ
คือทุกคนก็ดิบก็เดียวอยู่ตัว
เอาไว้ท่าก้อยครับ กินแบบสุกครับมื้อนี้ แต่เพิ่นก็ เพิ่นแกงก็แซ่บอยู่เดะ เพิ่นแกงกิน อา
ที่เขาจะว่าปิ้งเฮ็ดทำเป้า
เออ
เฮ็ดเหลืองๆนะ
จะว่ากิน
นี่เป็นตาแซ่บครับ มา
เขาเก็บเอาเถอะที่ผู้เขาเก็บก็ได้เนาะ
อืม พร้อมก้อยแล้วครับ ใส่ข้าวคั่ว
แต่เก่าก็วืดบ่อยากแล้ว
ข้าวคั่วก็ตำใหม่ใหม่
ไปทางใดขาวจัดผ่านอยู่
หลายอีหลีแหล้วแต่เก่า
ว่ามันสิกินบ่เป็นเนาะ
เจ้า
บัดกินเป็นแล้วหาก็บ่พ้อบัดนี้
เอาเจ้าก็กินข้อยก็กินเนาะ
อิหยังดอก
แต่กี้ก็บ่มีไผกินเนาะ
อิหยังก็บ่ทนคนกิน
เป็นอาหาร
คือกันล่ะกับตูบ่กล้ากินแต่กี้ก็ ก็เลยกินแล้วแซ่บ
ก็ยำหนึบหนึบจักหน่อยหนึ่ง
มันก็สิแม่นแหล้วสิคือสาคูนั่นเด้อเดี๋ยวนี้คิดว่า
อืมคล้ายคล้ายสาคูนั่นล่ะ
เออคิดว่ามันสิเป็นจั่งซั้นเดะเดี๋ยวนี้คือเรากินสาคูไปจั่งซั้น
สูตรยำใส่น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าไปหน่อยหนึ่ง
มันคือใส่น้อยยิ่งแท้บักนาว
อืม ส้ม
ส้มญ้อนอยู่บ่
ส้มแล้วเนาะ เบิ่งหน้าตาโลดครับ
ก้อยสะคูใหญ่เดะ
มาซิมเลย พอดีไป
อืม
พอดีป่ะแต่พอดีเทใส่จานเลยเด้นี่
อืมพอดี
ก้อยเห็ดตาโล่ครับ โอ้
โอ้บ่ได้กินโดนแล้วเนาะปีหนึ่งแค่จั่งเราได้กินปีละเที่ยเท่านั้นเดะ
<laughs> ปีละเทื่อปีละเทื่อ ของแซ่บปีละเทื่อครับ
ที่ปุ๋ยที่ได้
นี่ตำบักหุ่งบัดนี้ หลายเมนูครับมื้อนี้ที่จริงว่าสิเอาอั่นอึ่งออกมาต้มเดะ
อืม <chuckles>
อึ่งแช่ช่องฟรีซไว้ตั้งแต่โดนโดนแล้วอึ่ง
ต้องเอาออกไว้จักมื้อซะก่อนให้มัน
แช่แข็งไว้
เออให้มันคืนสภาพซะก่อนจั่งสิต้มได้
ไปกดกิโลวานกับพ้ออึ่งตัวหนึ่งอยู่
<chuckles> มันนำไก่มันเป็นสีสันเนาะนำออกไปทางนอกมันแกนทางในมันก็ปลากินเบิด
อืม ตำบักหุ่งขาดแต่ข้าวปุ้นพร้อมแล้วตำบักหุ่งครับเรียบร้อยตำบักหุ่งมาเบิ่งเมนูมื้อนี้หลายอย่างครับ เริ่มด้วยขั่วจิหล่อครับ ไปขุดจิหล่อมายายพลว่านัวเลิกหน่อยหนึ่งกับตำบักหุ่ง
นัวเลิก <chuckles>
<laughs> ก็นี่ปิ้งปลาทะเลครับ กับลวกเส้นกับเห็ดตาโล่ครับ
มาเด้อกินข้าวสวยนำกันเด้อบัดนี้
ช้อนเตรียมไว้หลายคันแท้เห็ดตาโล่
<laughs> อืม
ซิมนำก่อนนะ
สดไผสดมันเนาะ
ก็แซ่บอยู่ครับตาโล่
มาเด้อมาเด้อบัดนี้มาเด้อขึ้นมาเด้อ
มา มาเด้อมาเด้อ
แล้วแล้วอืม
แซ่บแซ่บ
แซ่บขนาด
ใส่ซิมเบิ่งใหม่ก่อนเด้อ
เออให้ชิมอันนี้เบิ่งแหน่นะนัวเลิกๆนี่เป็นจั่งใด
ใส่อันนี้
อาหารนัวเลิกนี่เป็นจั่งใด
อีหลีบ่
เบิ่ง
บ่เคยกินอาหารนัวเลิก โอ้ <laughs> เลิกอีหลี
อิหยัง
ใช่เขาปานนี้
อาหารนัวเลิก
สมมันอึดอยู่ล่ะ
แนวพุ่นติ
มันอืดมันอืด
แนวพุ่น
อืม
เอาข้าวเอา
เพิ่นใช้คำว่านัวเลิกเพิ่นว่า
ไปไปเอาไปพุ่น
มันอืด มันแบบว่ามันอืดก็เลยอันนี้
อืม
โอเค
ถ้วยเราบ่ว่าง
อันนี้คือบ่แดงพุ่นหั่น
อืม
ที่โคม
เอาไว้พุ่นก็ได้ดอก
ยุบโลดยุบโลด
อย่าพ่นบ่เอาดอก
ยุบโลดยายพลเรา
ถึงอยู่ดอกถึงอยู่ถึงอยู่
ยายพลเราซิมก่อนหมู่แล้วเลาว่า
ถึงแล้ว
เป็นเลยแซ่บอยู่
อืมนัวเลิกกินกับข้าวคำใหญ่ๆว่าซั่น
อืม
อืม
เออเอาถ้วยทางหลังมาให้ว่างอยู่บ่ถ้วย